สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ฮะเราก็มาอัปเดตประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันนะครับก็สำหรับข่าวนี้ครับเป็นในเรื่องของบทสัมภาษณ์ของโรเมลู ลูกากูนะครับกองหน้าตัวเก่งของทาง Manchester United ครับที่ออกมายืนยันชัดเจนนะว่าณเวลานี้ต้นสังกัดก็คือ Manchester United เนี่ยพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์นะครับหลังจากที่ทำได้ดีในเกมพบกับทาง Liverpool นะครับในบ้านของพวกเขาเองก็คือโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับที่ผลเสมอออกมา 0-0 นั่นเองนะครับในวันอาทิตย์ที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยลูกากูครับได้ให้สัมภาษณ์โดยรวมว่าอย่างไรกันบ้างครับ โดยนัดนี้ก็ถือว่าเป็นแดงเดือดที่จืดชืดเป็นอย่างมากนะ ลูกากูบอกครับว่าใช่แน่นอนครับ ตอนนี้เราพร้อมมากครับทุกคนเนี่ยเอาแต่พูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมรุกที่ยอดเยี่ยมของเรานะครับแต่ผมก็คิดว่าเกมรับของพวกเราเนี่ยก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน เราเนี่ยจำเป็นต้องรักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นแบบนี้เอาไว้ให้ได้ให้นานที่สุดนะครับแล้วก็ต้องทำให้แน่ใจว่า ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือเจอกับสถานการณ์แบบไหนเนี่ยเราต้องควบคุมให้อยู่แล้วก็พยายามที่จะคว้าชัยชนะเอามาให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ลูกากูยังได้กล่าวชมทีมงานสตาฟโค้ชด้วยครับผมคิดว่าสตาฟโค้ชของเราเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากทำผลงานได้ดีจริงๆนะฮะ ในการมีการชี้แนะพวกเรานะครับว่าควรที่จะเล่นแบบไหนในสถานการณ์แบบนี้ แล้วก็จะต้องเตรียมตัวอย่างไรในการเจอสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ในบางเกมนะครับหรือว่าทุกๆเกมนั่นเอง เราเนี่ยทำกันได้ดีมากนะครับแล้วก็จากฟอร์มแบบนี้ครับผมคิดว่าเราเนี่ยสามารถเจอได้หมดครับเราสามารถสู้ได้หมดไม่ว่าจะเจอสถานการณ์แบบไหนนะตอนนี้นะครับหากมีผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยเราสามารถมั่นใจได้เสมอว่านักเตะที่ลงเล่น ไปเป็นตัวทดแทนเนี่ยนะฮะจะสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนซึ่งเรื่องนี้ผมแฮปปี้มากๆด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดนะฮะที่ทางโรเมลู ลูกากูกล่าวนะครับก็พูดง่ายว่าพร้อมเจอทุกทีมเนี่ยไม่ว่าจะสถานการณ์ที่มีนักเตะได้รับบาดเจ็บเยอะแยะมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยเกมดังกล่าวครับแมนยูมีในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวช่วงครึ่งแรกถึง3คนด้วยกันก็มีอันเดเอเรรานะครับฮวนมาต้าแล้วก็เจสซี่เลนการ์ดที่ได้รับบาดเจ็บซ้ำไปอีกรวมไปถึง ก่อนเกมนะครับมีการยืนยันในเรื่องของเนมายามาติดที่ได้รับบาดเจ็บก่อนเกม 2-3 วันแล้วก็ต้องส่งทางสกอตแม็กโทมินีซึ่งเป็นดาวรุ่งเนี่ยลงทำการแข่งขันในศึกสำคัญนี้นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงมาคัสแรดฟอร์ดด้วยครับที่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็ต้องฝืนเล่นนะฮะจนข้อเท้าบวมด้วยนะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับก็ มีข่าวรายงานว่ามาซ้อมแล้วก็มาประเมิน เรื่องของอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะพร้อมในเกมพบกับพาเลซหรือเปล่านะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขุมกำลังทุกท่านนะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมเลยนะฮะแชร์กันไปเยอะนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ